ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ สี่สิบแปด การตื่นขึ้น ตอนนี้มนุษย์โลกกำลังถูกเชื้อเชิญให้ยอมรับ ให้เคารพ และให้จดจำตัวตนหลากมิติของตัวเองให้ได้อยู่ เพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเลย ที่พวกคุณจะเล่นอยู่ ในระดับความสั่นสะเทือน และคลื่นความถี่ที่ต่ำๆแบบนี้อยู่ต่อไป และถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นความเคยชิน และเป็นนิสัยสันดานที่ทำกันมาช้านาน จนติดไปแล้วก็ตาม แต่ว่าในตอนนี้มนุษย์โลกทุกๆคนก็กำลังถูกบีบคั้น ให้ต้องขยายตัวเข้าไปสู่ความยิ่งใหญ่อลังการของตัวเองอยู่ มนุษย์โลกกำลังเผชิญหน้าอยู่กับปัญหาทุกๆปัญหา และความคิดและการกระทำที่มีข้อจำกัดทั้งหลายอยู่ ซึ่งเรื่องนี้มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ทั้งในระดับบุคคลและในระดับโลก ดังนั้นตอนนี้มนุษย์โลกแห่งดวงดาวแต่ละคนจึงกำลังเผชิญหน้าอยู่กับความเชื่อที่มีข้อจำกัดของตัวเอง และกำลังเผชิญหน้าอยู่กับธรรมเนียมปฏิบัติ นิสัย เงามืด และความชั่วร้ายของตัวเองอยู่ และนิสัยและธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้ก็กำลังถูกขยายความเข้มข้นรุนแรงมากขึ้น จนถึงระดับที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายขึ้นแบบสุดขีดอยู่ เพราะว่ามันก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง ว่าการเจริญเติบโตจะสามารถเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยความไม่สะดวกสบายเท่านั้น หรือต้องอาศัยความเจ็บปวดเท่านั้น พลังงานที่กำลังถูกแผ่ส่งลงมาจากกาแล็กซี่ และมาเอิบอาบมนุษย์โลกอยู่นี้ เป็นพลังงานที่มีความสั่นสะเทือนสูงมาก และพลังงานดังกล่าวนี้ ก็กำลังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคลื่นความถี่ต่ำๆ หรือหนาแน่นทึบตัน หรือเคลื่อนไหวช้า ถูกปั่นป่วนให้ลอยขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวอยู่ ดังนั้น พวกคุณทั้งในระดับบุคคล และในระดับมวลหมู่มนุษยชาติโดยรวม จึงกำลังมีโอกาสที่จะได้สังเกตการดูว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ที่พวกคุณยังมีความคิดที่คับแคบอยู่ และมีอารมณ์ความรู้สึกที่ขัดแย้งอยู่ ที่สั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ต่ำๆ หรือหนาแน่นทึบตัน หรือเคลื่อนไหวช้าๆอยู่ ซึ่งเมื่อใดที่สภาวะทางกายภาพ ทางความคิด จิตใจ และทางอารมณ์ ความรู้สึกของพวกคุณ ไม่มีความสะดวกสบายแล้วแล้วก็ เมื่อนั้นแหละ คือสัญญาณเตือนภัยล่ะ มันเป็นสัญญาณเตือนภัย ที่มาจากตัวตนที่อยู่บนสวงสวรรค์ของพวกคุณเอง ที่กำลังชี้นิ้วลงมา ยังจุดที่พวกคุณกำลังต่อต้านอยู่ และที่กำลังมีการอุดตันทางพลังงานอยู่ เพื่อบอกให้พวกคุณ ปลดปล่อย รูปแบบความคิดเก่าๆ และอารมณ์ความรู้สึกเก่าๆ ที่มีข้อจำกัดเหล่านั้นออกไปเสีย พวกคุณมีผู้ช่วยเหลือ และมีผู้สนับสนุนอยู่มากมาย ที่อยู่ในอาณาจักรแห่งสัจธรรม และมีความรัก และแสงสว่างทั้งหลาย ดังนั้นมันจึงเป็นความรับผิดชอบของพวกคุณเอง ที่จะร้องขอความช่วยเหลือนี้ จงเคารพตนเอง และจงทำการเปลี่ยนแปลงสภาวะของตนเอง อย่างมีสติสัมปชัญญะ เพื่อให้ยกระดับ ขึ้นไปสู่สภาวะที่มีการไหล อย่างไร้ขีดจำกัด มันขึ้นอยู่กับว่า ระดับของความไม่สะดวกสบาย และความเจ็บปวดของพวกคุณ มีมากน้อยแค่ไหน และมันก็ขึ้นอยู่กับว่า พวกคุณจะปล่อยให้ตัวเอง จมจ่อมอยู่กับประสบการณ์ที่ขัดขวางกระแสการไหลของพลังงาน อันศักดิ์สิทธิ์ จากเบื้องบนนี้ นานแค่ไหนด้วย เพราะว่าสิ่งที่ทำให้พวกคุณเจ็บปวดอยู่นี้ ก็คือการต่อต้านขัดขืนของพวกคุณเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงตื่นขึ้นมาเสียที เพราะว่าการเล่นเกมเล็กๆแบบนี้ของพวกคุณ มันไม่เป็นประโยชน์ต่อความดีงามสูงสุดใดๆเลย จงใช้เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับยกระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ทั้งหลาย เพื่อยกระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเองขึ้น ให้ไปอยู่ในระดับลายเซ็นทางพลังงานของตัวเอง มันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่จะต้องทำในการเปลี่ยนรูปแบบ และยกระดับจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก เพื่อให้เข้าไปสู่อาณาจักรแห่งสัจธรรม ซึ่งมนุษย์โลกแต่ละคนก็จะต้องรู้ด้วยว่าตัวเองก็ถือกุญแจดอกสำคัญสำหรับกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้เอาไว้อยู่คนละหนึ่งดอก และมนุษย์โลกแต่ละคนก็จะต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของพวกเขาเอง ที่จะต้องปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข้อจำกัดของตัวเองออกไปให้หมดสิ้น และมนุษย์โลกก็จะค่อยๆสั่นสะเทือนอยู่ด้วยคลื่นความถี่อันบริสุทธิ์แห่งความรัก ทีละคน ทีละคน เพราะว่ามนุษย์โลกแต่ละคน ต่างก็มีบทบาทสำคัญที่จะต้องแสดงอยู่ และมนุษย์โลกแต่ละคนก็มีสิ่งที่เป็นข้อจำกัด และมีประสบการณ์แห่งความเจ็บปวดอะไรบางอย่างของตัวเองอยู่ ซึ่งจะมีเพียงตัวพวกเขาเองนั่นแหละ ที่จะสามารถทำให้พวกมันเปลี่ยนรูปแบบไปได้ จงรักตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดทางจินตนาการ จงเรียนรู้ที่จะดำรงอยู่ภายในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง และสั่นสะเทือนอยู่แต่ในความรู้สึกแห่งความสุข ความเบิกบาน และความรู้สึกซาบซึ้งใจ และชื่นชมยินดี ด้วยรักจาก The Team Morning Message.